กราบคารวะลุงหมอค่ะ เจริญธรรมผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะ ค่ะ ก็ชื่อนางสาวสุริวงศ์คุณผู้ค่ะ ชื่อเล่นชื่อทรายค่ะ เป็นนักเรียนวิชารามชั้น มัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ อายุ อายุสิบแปดค่ะ ค่ะ ก็จะมาส่งการบ้านเรื่อง การทำโรงบุญเหมือนกันค่ะ ก็ปีที่แล้วก็ ในวันเกิดนะคะก็ไม่ก็ไม่ได้ทำโรงบุญค่ะ แต่ว่า แต่ว่าก็มีการจัดเลี้ยงวันเกิดกันนะคะ แต่ว่าพอมาปีนี้ค่ะ คุณครูก็ แนะนำให้ทำให้ทำโรงบุญแทนที่จะเอาเงินที่เราได้จากพ่อแม่ค่ะ ไปเสพ ก็เลยเอามาทำโรงบุญแทนค่ะ มันก็ตอนตอนที่ขอเงิน พ่อผู้ผู้ผู้ปกครองอะค่ะ ก็มันมีความรู้สึกหนึ่งก็คืออยากเอาเงินนั้นไปซื้อของที่เราอยากกินด้วยค่ะ แต่ว่า คุณรู้ก็ทักขึ้นมาว่า เราขอเงินพ่อแม่ในส่วนนั้นนะมาทำอะไรค่ะ เราก็ นึกขึ้นมาได้ว่าเราขอเงินมาเพื่อมาทำบุญนะคะ มันก็ เลยไม่ได้ซื้อของที่เราอยากกินมาค่ะ ก็ในช่วงที่จัดเตรียมของทำงานลงบุญนะคะ มันก็มี ก็มีความรู้สึกว่ามันเราทำอะไรมันก็รู้สึกว่าขัดใจมากเลย พอเพื่อนจะทำอีกแบบหนึ่งเราก็ เราอยากทำอีกแบบหนึ่งเพื่อนก็จะให้ทำอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ รู้สึกทุกข์นิดหน่อยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
หาคิดยังไงวิธีแก้ทุกข์แก้ยังไง เออ
พอระหว่างที่ทำงานกับหมู่นะคะ การทำงานกับหมู่นี่ได้ประโยชน์ตรงนี้แหละ ที่มีความไม่ได้ดั่งใจใช่ไหม มีความไม่ได้ดั่งใจเราอยู่ แล้วเราแก้ยังไงคะ พิจารณายังไงคะ
ก็ต้องยอมค่ะ ถ้าเถียงกันงานมันจะไม่สำเร็จค่ะ แล้วเราก็จะแล้วเพื่อนก็จะทุกข์ด้วยค่ะ
อ๋อ เราเป็นคนยอมเหรอคะ
ค่ะ
ยอมนี่เรายอมด้วยความรู้ ด้วย ด้วย ด้วยการพิจารณาไหมคะ หรือยอมเพราะว่าเราคุ้นชินกับการที่ยอม
อืมก็บอกอย่างที่บอก
หรือว่ายอมเพื่อตัดปัญหา เรารู้ประโยชน์ของการยอมเราไหมคะ
น่าจะยอมเพื่อตัดปัญหาค่ะ
<laughs> ได้พิจารณาประโยชน์ของการที่เรายอมนี้หรือเปล่า
ก็
ก็ถ้าเรายอมเราก็จะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกัน
หนึ่งก็คือไม่มีการวิวาทใช่ไหมไม่มีการวิวาทเกิดขึ้นในในทุกสิบในทุกสิบนะคะ ในส่วนของ ทุกที่เลี่ยงได้เนี่ย ก็คือนี่แหละวิวาทนี่คือข้อหนึ่งนะคะเอาการยอมนี่ก็เป็นการเลี่ยงนะเลี่ยงทุกนี้นะคะว่าไม่ไม่มีจะไม่ได้ไม่มีเรื่องราวต่อเนื่องไปเกิดขึ้นแล้วแล้วยอมแบบนี้แล้วใจเราสบายไหมคะ หรือว่ามันยังอึดอัดอยู่
มันก็ อึดอัดอยู่บ้างค่ะ
รู้สึกยินดีไหมคะยินดีไหมสร้างความยินดีได้ไหมจากการที่เรายอมแบบนี้นะคะ มันมีมุมที่เราจะคิดสร้างความยินดีให้เราได้หรือเปล่า
ก็
คิดตอนนี้ก็ได้ตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้คิดตอนนี้น่ะมามามองมุมมุมดีของการที่เรายอมได้
ได้ ได้อยู่ค่ะ
ค่ะ ประโยชน์ยังไงบ้างการการที่เรายอมครั้งนี้เนี่ยเราคิดว่าเราได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็ได้รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยค่ะ
ค่ะ
อืมได้แค่นี้ค่ะ
โอ้แต่แต่สิ่งที่เราเห็นนะที่เราอ่าเราเรายอมนี่ค่ะเรายอมนี่เป็นเป็นอ่า คือถ้าคนที่ เรียกว่ามีอัตตาเยอะอ่ะ มีอัตตาเยอะเนี่ยมันไม่ได้ยอมได้ง่ายๆนะคะ นี่แสดงว่านี่ที่เรายอมเนี่ยที่ทรายยอมยอมได้เนี่ยทรายลดอัตตาของเราลงไม่งั้นอ่ะมันจะมีพลังที่จะอ๋ออ๋อ ยอมวิวาทอ่ะไม่ยอมหยุดแต่ยอมวิวาทนะคะยอมมีเรื่องเนี่ยแต่ว่านี่ก็คือนี่ทรายได้เห็นนะถ้าเราพิจารณาประโยชน์ว่าตอนนี้เราได้เห็นนะว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ย จิตวิญญาณของเราเขา ไม่มีอัตตานะเขาลดอัตตาตัวนี้ได้ เออสรุปว่าเอาตามหมู่ก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม อ่าหรือว่าการที่จะให้เกิดสังคมสิ่งแวดล้อมดีเนี่ย ก็คือเรายอมนี่แหละแล้วสิ่งแวดล้อมมันจะดีมันจะไม่มีพลังของคนที่ไม่อ่าของคนที่ ไม่ถูกใจกันอยู่ในนั้นแล้วพอเรายอมแล้วเพื่อนเป็นยังไงบ้างคะ ที่เพื่อนทำอ่ะ
ก็ปกติดีค่ะ
อืมเพราะเพื่อนเขาก็ไม่รู้ว่าเราไม่ชอบใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออมันอยู่ในใจเราเนาะมันมันอยู่ในใจเราแล้วเราก็ดับในใจเราไม่ไม่แสดงออกมาทางกายวาจาด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
อืมมันอยู่ในใจอ่ะอยู่ในใจแล้วเราก็ดับดับทุกข์ใจของเรานั้นแล้วเราก็ไม่ไม่ไปแสดงอาการออกมาทางทางคำพูดหรือว่าทางการกระทำน่ะ ก็คือเราเราล้างได้เราล้างได้ถ้าเราเห็นเราเห็นมันอยู่ในใจอ่ะ เท่ากับว่าเราก็มีความแววไวค่ะนี่ประโยชน์อย่างหนึ่งที่เราเห็นนะ เรายินดีได้ว่าโอ้เรามีความแววไวนะเราจับได้ด้วยมันอยู่ในใจเราแต่เราจับจับทุกข์ใจนั้นได้แล้วเราก็มีปัญญาที่จะหาวิธีดับทุกข์ตรงนั้นโดยที่ถ้ามันเกิดการทะเลาะหรือว่ามันเกิดเอ่อเกิดเราพูดไปมีการ แสดงความเห็นที่ไม่ตรงกันหรือมีโต้แย้งกันเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรใช่ไหมคะ ขณะที่การยอมของเราเนี่ย นี่แหละสร้างประโยชน์มากกว่าทำให้ บรรยากาศหรือว่าสิ่งแวดล้อมนั้นน่ะยังคงดีอยู่แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยสุดท้ายที่เราทำใจได้ว่าไม่ไม่วิวาทน่ะ เราก็ยินดีได้กับสถานการณ์นี้ที่เราทำได้นะคะจริงๆมีเรื่องน่ายินดีตั้งเยอะเลยถ้าเราพิจารณาว่าเราเราทำสิ่งนี้ได้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ถ้าเทียบกับอดีตเคยคิดเทียบกับอดีตไหมคะถ้าอดีตเรายอมแบบนี้ไหมคะถ้าไม่มีใครมา อ่าหรือไม่ได้เรียนรู้
ไม่ยอมค่ะเมื่อก่อน
ไม่ยอมใช่ไหมเออนั่นแหละเราก็เห็นตัวที่มันลดลงของเรานะตอนนี้ยอมได้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไม่ยอมนะเปรียบเทียบกับอดีตของเราว่าโอ้โหเราไม่ใช่ไม่ใช่จะเห็นลีลานี้นะแต่ตอนนี้น่ะเรามีธรรมะเรามีอ่า จิตของเราน่ะพิจารณาที่จะเอาประโยชน์ที่มากกว่าได้มีปัญญาที่เราจะแก้ไขสถานการณ์นี้จากการที่เราเห็นตัวนี้แหละมันคือกิเลสแล้วเราก็จัดการกับกิเลสนี้ได้ นะคะ อนุโมทนาค่ะ ค่ะเชิญคุณลุผุษดีค่ะ
ค่ะ ก็ สิ่งที่ยินดียิ่งกว่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือการที่ทราย โต้ตอบนะคะ ตอบคำถามครูนิตยาพรได้ในทุกประเด็นค่ะ ไม่ได้เงียบไปนะคะ นี่คือพัฒนาการที่เห็นได้ชัดของน้องทรายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ มาส่งบ่อยๆนะ เราก็จะพูดได้ชัดขึ้นแล้วก็ดังยิ่งขึ้นกว่านี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเอายินดีต้อนรับนักเรียนวิชารามของเรานะคะ มาร่วมส่งการบ้านผู้กับ ผู้ใหญ่กับเด็กๆแล้วเราก็จะได้รู้ได้ได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ได้รู้ข่าวข่าวของพี่น้องที่อยู่บนภูผาได้รู้ข่าวนักเรียนวิชารามด้วยนี่ถ้าไม่มีการส่งการบ้านเราก็ไม่รู้นะว่าอ๋อวันนี้วันเกิดของเมจินะใจน้ำฟ้าเมื่อวานมีงานเลี้ยงด้วยเลี้ยงคือมีโรงบุญเลยแบ่งปันไปทั่วภูเขาเลยนะคะ แล้วก็ จะได้เห็นความเจริญขึ้นอ่ะแล้วทรายก็ได้มีโอกาสมาส่งการบ้านพี่น้องก็ได้รู้จัก ได้รู้จักกันเพิ่มขึ้นนะคะบางทีอาจจะไปเจอที่ภูผาอยู่บางท่านอาจจะไม่เคยเจอเลยก็ได้นะคะแต่ว่าการเข้ามาในซูมเนี่ยพี่น้องที่อยู่ในซูมก็ได้รู้จักกันแล้วก็ยินดีกับเด็กๆของเรานะคะตอนนี้โตแล้วนะเมจิปีนี้อ่ะครบรอบกี่ปีเมจิบอกได้ไหมเนี่ยหรือเป็นความลับ
ยี่สิบปีบริบูรณ์ค่ะ
อ๋อเนี่ยนะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะถ้า นับที่ขีดยี่สิบปีก็คือครับ โตเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่แต่เมจิก็มีโอกาสดีได้เรียนรู้ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะคะได้มาเรียนรู้ธรรมะตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว จนมาถึงตอนนี้เนี่ยก็ ถึงยี่สิบปีจนก้าวข้ามไปเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ จะได้เรียนรู้ต่อต่อไปแล้วเราก็เห็นพัฒนาการของเด็กๆของเรานะคะ ยินดีต้อนรับมาส่งการบ้านกันเรามีอย่างน้อยรอบละครั้งนะคะรอบละครั้งเนี่ยมาร่วมส่งการบ้านวันตั้งสี่วันนะ อ่ะมาสักวันหนึ่งนะคะ จะได้รู้ข่าวคราวเด็กๆด้วย มีอีกไหมคะเด็กๆ
ไม่ส่งให้กับเด็ก
อยู่กันสองคนเหรอคะ
บอกให้ส่ง
มี ให้ส่งแค่เด็กโตค่ะ
อ๋อให้ส่งแค่เด็กโตอ๋อได้ค่ะ ค่ะอนุโมทนากับเด็กๆของเราค่ะ ยังไงก็ยังเป็นเด็กอยู่นะเมจิยังไงก็รู้สึกว่าเป็นเด็กอยู่ <laughs> ค่ะ อ่าเราไปที่อาอนงสะดวกหรือยังคะ ที่เรามามาร์ชิ่งรอก็ได้นะคะถ้ายังไม่สะดวก
สะดวกแล้วค่ะ
นะสะดวกแล้วเชิญค่ะเชิญอาอนงหลังจากอาอนงเราจะมามาร์ชิ่งกันนะคะ
กับคุณรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีจิตอาสาทุกทุกท่านค่ะ